ครับผมสวัสดีครับนี่คือรายการ GameOnLine TV นะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ตอบคำถามแล้วก็ชี้แจงอะไรนิดหน่อยนะ ชี้แจงพวกแบบคนถามเข้ามาเยอะหรือไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ มีปัญหาเยอะนะเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงในคลิปนี้เลยขอวันนึงนะ มา เรื่องแรกก่อน ผมก็จำไม่ได้หมดนะว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง แต่ก็เอาที่จำได้ตอนนี้แล้วกันนะรู้สึกผมแบบปวดหัวทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแบบ อยากจะด่า <laughs> ไม่ใช่ จะด่าได้ไงฮะโอ้คนดูผม โอเคเรื่องปั๊ม อย่างแรกก็เว็บปั๊มก็ ถ้าในเพจ เหรอ ผมก็ ก็อาจจะไม่ลงจริงอะนะ แต่คืออย่างน้อยแต่เพจผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ตอบแล้วนะคือแบบปวดหัวมากเลย ขอพักก่อน ก็ไม่มีเว็บปั๊มบอกจริงนะนี่มี ไม่มีแต่ว่ามันเพิ่งโพสต์ไง แต่หลังๆอาจจะไม่มีใช่ไหม คือแบบว่าหาเว็บปั๊มไม่เจออะไรประมาณนี้นะ ก็ส่วนใหญ่มีแต่คน ขาย มีแต่คน ถูกใจในเพจอะแต่มันไม่มีคนเข้ากลุ่มใช่ไหม ก็คือไม่รู้แต่ผมก็โพสต์ใน YouTube ให้หมดเลยนะ เอาแบบละเอียดเลยนะแบบ ให้เข้าใจเลยจะช้าไปยังช้าพร้อมกันเลยนะ ผมก็จะแปะลิงก์กลุ่ม ลิงก์เพจให้หมดนะ เนี่ยผมก็แปะให้หมดนะ นี่เพจนี่กลุ่มทอล์ก โอเคนะก็เข้ากลุ่ม ก็เข้ากลุ่มมาแล้วก็มีบอกหมดนะไม่รู้ว่าไม่เข้าใจอะไร สรุปเรื่องเว็บปั๊มเคลียร์แล้วนะอยู่นี่ โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างถามอะไรวะปั๊มโปรไหม ไม่ได้โปรนะผมเปิดคอมหลายเครื่องนะครับผม โอเคจบนะ ต่อมาก็ เรื่องอะไรอีกวะ เรื่อง เข้าแคน เรื่องเข้าแคนก็เหมือนกัน ก็ต้องอยากเข้าแคนก็เขียนไว้ให้อยู่คือปัก หมุดไว้ให้แล้วนะอยู่ข้างหน้าเลยเข้ามาก็ต้องเห็นนะ เรื่องเข้าแคนก็กดที่ตรงนี้นะถ้าอยากเข้าแคนก็เข้ามาอ่าน แคนน่ะก็มีอย่างที่ในนี้ไหม ถ้าไม่มีก็ไม่รับนะฮะ ส่วนเรื่องอันนี้เลยประเด็นเลย ถ้าต่ำกว่านี้ จะดูเป็นพิเศษ ว่าคุยรู้เรื่องไหมนะก็ คือต่ำกว่านี้ก็รับนะ แต่คือต้องดูด้วยว่าคุยกันรู้เรื่องเปล่า แต่บางคนก็ไม่เข้าใจว่าต่ำกว่านี้ไม่ได้หรอแล้วก็ไม่ได้ติดต่อมาถามผมโดยตรงนะผมก็ไม่รู้เพราะคนแบบ ถ้าไม่ได้ทักมาหาผมอะไรเงี้ยมัน ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะแบบอย่างเช่นทักมาเฟซผมโดยตรงใช่ไหม มันไม่ขึ้นนะครับคือ อะไรแบบนี้อันนี้บางคนก็เพื่อนผมบางคนก็ไม่ใช่บางคนก็คนที่ผมตอบไปนะ แต่คือแบบมันไม่ขึ้นมาแบบเด้งขึ้นมาแบบปกตินะอย่างเช่นอันเนี้ยเพื่อนผมปุ๊บเด้งขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมเวลาทักมามันไม่เด้งนะ มันจะอยู่ในนี้แล้วมันไม่บอกด้วยนะว่า
ไม่เล่นกับมัน
มีคนส่งข้อความมาคือผมต้องกดเข้ามาดูเนี่ยเห็นนะ
มันนอนก็ดี
เนี่ยคือคน ทักมาเต็มเลยผมก็ยังไม่ตอบว่าผมไม่รู้นะและอีกอย่างผมต้องแบบเข้ามานั่งตอบเพจตอบอะไรด้วยก็เวลาผมทำคนเดียวอ่ะเข้าใจไหมมันไม่มีเวลาขนาดนั้น แล้วก็เรื่องหญิงก็ ผมไม่ได้หญิงนะคือ ต้องมานั่งผมตอบคำถามคนไม่หมดอ่ะเข้าใจแล้วเวลาส่วนตัวผมก็ต้องมีผมต้องไปเที่ยวไปเล่นผมยังวัยรุ่นอยู่เข้าใจอ่ะผมไม่ใช่แบบเอาเวลามานั่งหน้าคอมอยู่ทุกวันทุกวัน ทุกวันผมก็ต้องออกไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมนั่งรถเล่นอะไรอย่างนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะ ส่วนเรื่องเข้าแคนก็ นี่ ทำตามนี้นะ คือบางคนอ่านแล้วอะแต่คือไม่รู้เรื่องอย่างเช่น ถ้าพร้อมแล้วให้เข้ามาใน talk เลย talk ก็มีให้แล้วนะเนี่ยกดเข้ามาตรงเนี้ย มันก็จะเข้า talk เลยไม่รู้ก็ไม่เข้าใจอะไรนะ ก็จะอยู่ใน talk ก็เข้ามาใน talk แล้วก็คุย แค่เนี้ย พอเข้า clan เสร็จก็อ่านกฎใน clan ด้วย ก็ถ้าไม่ตามกฎใน clan ผมเตะนะก็ไม่รับ กลับเข้ามาอีกรอบที่สอง ก็กฎเยอะนะแล้วก็ขอ ให้เครดิตเขานิดนึงนะก็พี่ทศกัณฐ์นะครับผมก็ แคนนี่ก็ ขอใช้กฎของแคนเขานะเพราะว่า ถ้าทางกฎเขาดีมากฎ คือหน้าเอาเป็นตัวอย่าง โอเคขอเวลาแป๊บนึงนะครับผม นี่นะนี่ก็ปีใหม่แล้วก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยแล้วก็ เห็นนะผมก็ต้องแบบไปเที่ยวเห็นไหมแบบว่าปีใหม่อะไรเงี้ยก็ต้องแบบมีเวลาส่วนตัวบ้างไม่ใช่เวลามานั่งหน้าคอมนะ ไม่ใช่เด็กติดเกมขนาดนั้น <laughs> แล้วก็ส่วนเรื่องแคนเก็ตแล้วนะครับผมถ้าขาดเหลืออะไรไว้ก็ต้องขออภัยนะอาจจะแบบ ทิ้ง อาจจะพิมพ์เขียนไว้ใน YouTube นี้นะ ต่อมาเรื่อง พี่ทำไมกากจัง ก็บอกไว้เลยนะว่าผมไม่ได้เก่งนะ ผมแค่คนเล่น PB คนหนึ่งที่แบบอยากอัดคลิปให้คนดูเฉยๆแค่นั้นเอง ไม่เคยบอกว่าตัวเองเก่งอะไรครับ แล้วก็ ว่า ก็ พี่ทำไม เล่นกับคนโหดๆเอ้ย พี่ทำไมไม่เล่นกับคนโหดๆอ่ะ ชอบยิงไก่ ผมถามว่า คือเวลาเราเล่นอัดคลิปให้คนอื่นดูใช่ไหม เราก็ต้องเล่นกับคนไม่เก่งดิเราถ้าเราเล่นกับคนเก่งกว่าเราเราก็จะกลายเป็นคนอ่อนไปเลยใช่ไหม คือเราก็ต้องเล่นกับไก่สิใช่ปะ ไม่งั้นผมจะมีคลิปโหดๆไหมให้คนดูเหรอหรือว่าเฮ้ยพี่โหดจังอะไรเงี้ยคือผมจะมีคำนี้เหรออะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหม ถ้าแบบโชว์แบบลงคลิปแบบโชว์กากเงี้ย มันก็ กากอะนะก็ใช่อะคุณก็มาว่าผมอยู่ดีว่ากากพอโชว์เก่งคุณก็ด่าผมอยู่ดีว่ากากสรุปผมก็กากอยู่ดีครับ โอเคอย่างที่บอกก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองเก่ง ส่วนเรื่องโค้ดครับผม ผมรับฝากซื้อโค้ดอย่างเดียวนะไม่เคยซื้อมาจากงาน แล้วก็มาขายต่อนะ คือรับฝากเดียวซื้อตามที่ลูกค้าฝากมาแล้วก็ให้เลยนะครับผม ส่วน แอดมินโอ๊ตตอนนี้ผมได้ปลดแอดมินโอ๊ตแล้วนะฮะ เพราะเขาทำการซื้อขายในกลุ่มผมก็ผิดกฎนะครับผมโอเค แล้วก็ต่อมาเรื่องแคนไปแล้วหญิงไปแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมก็ กี่ทีละ8ทีแล้วก็มานั่งบ่นยาวๆแล้วคือทุกอย่าง ของผมก็แปะไว้อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับผม แล้วก็เมื่อก่อนมีกลุ่มไอ้นี่ของผมกลุ่มที่แบบ ใครที่สามารถติดต่อผมไม่ได้ผมจะสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาให้ทุกคนเข้ามาในกลุ่มนี้ใช่ไหม แล้วเพื่อ โพสอะไรหาผมอะไรเงี้ย กลุ่มนั้นผมได้ปิดไปแล้วแล้วก็คือตอนนี้ผมได้แก้ในกล่องข้อความในเพจแล้วว่าให้แบบส่งข้อความมาให้ผมได้คือตอนแรกมันส่งข้อความไม่ได้ไง โอเคครับผมก็ ฝากไว้แค่นี้นะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะ อย่าลืมทำบุญเยอะๆนะปีใหม่แล้วก็ ขอให้โชคดีมีชัย เล่นวีเก่งแล้วก็ อะไรอีกอ่ะอวยพรไม่ค่อยเก่งนะรวยๆแล้วกันนะโอเคครับไปแล้วครับผม